มิโนระ
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Garena Freefire เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ การอัปเดตใหม่กิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เยอะแยะมากมายนะครับ ถึงวันเป็นกิจกรรมวันสิ้นโลก GM แจกของนั่นนู่นนี่เยอะมากมายเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป ดูวิธีการรับของฟรีจาก GM นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเค ขั้นตอนแรกที่เราจะไปดูเราไปดูที่ Lucky Royale ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีชุดมาใหม่นะ ชุดของDemon Royal นะครับ เป็นชุด นินจาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นของพวกซามูไรอ่ะ เนี่ยชุดนี้เลยนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะชุดนี้ ก็ไม่มีอะไรมากชุดนี้ครับ ใส่หมวกก็เท่อยู่นะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ กิจกรรมใหม่ครับ ล็อกอินครบประมาณกี่วันนะ 5 วันนะ เราจะได้กล่องสุ่ม ปืนM60 ตัวนี้นะ The God นะครับ ถาวร ไม่ใช่ถาวรสิ แต่ใครโชคดีก็ได้ถาวรไปนะครับกับสกายเขียวตัวนี้นะ ถ้าใครโชคดีก็ได้ถาวรไปแล้วก็ มีตั๋ว คูปองแลกปืนนะครับ แล้วก็ท่าเต้นถาวรนะครับ เป็นท่าเต้น ฮอนน่านะครับ ฮอนน่านะท่าเต้นตัวนี้ก็ได้ถาวรนะครับ ส่วนทางด้านต่อไปก็จะเป็น ทางด้านอะไรล่ะ พวก กิจกรรมของ เขาเรียกว่าอะไรพวกกิจกรรม วันที่ 27 นะ เป็นของวันที่ 27 นะเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยว่าวันที่ 27 จะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงหน้านี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ แต่ว่ามันมีอีกอยู่อย่างหนึ่งนะคือตรงเนี้ย มันเป็นภารกิจ มหาวิบัติวันสิ้นโลกนะ เป็นทีม ลูกศิษย์กับทีมบิงเกอร์นะครับบิงเกอร์ ให้ว่าอีก 1 วันนะครับพรุ่งนี้ เราก็สามารถจะเรียกทีมว่าเราจะ อยู่ตรงไหนนะครับ เป็นอยู่ทีมฝั่งทางไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเจาะรายละเอียดทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเจาะรายละเอียด คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมาพูดเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ยว่าเราจะรับยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ วันนี้เราก็เอามาของฟรีก่อนนะ อันนี้ก็ของฟรีเหมือนกันแหละ แต่แค่ เราต้องทำภารกิจอะไรนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยว่าวันที่ 27 จะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างแล้วครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะครับ มันจะมาวันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์วันที่ 27 มิถุนายน 2563 นะครับ เวลา 11 โมงนะครับ คือถ้าเราเข้าไปดู 11 โมงแล้วอ่ะ มันจะมีแบบขึ้นมาว่า คนดูครบ เท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็จะได้นะครับ ถ้าคนดูครบ 100,000 คนก็จะได้รับตั๋วสุ่มปืน skin ปืน แล้วก็ตั๋วสุ่ม Diamond Royale นะครับ ส่วนคน ดูครบ 150,000 คนนะครับ ก็จะเป็นท่าเต้น อุ้มกุจุนจ้านเหรอ ท่าเต้นจุนจ้านนะครับ ต่อไปก็จะเป็น 200,000 คนดูก็จะมีชุดใหม่นะครับ ไม่ใช่ชุดใหม่หรอกชุดเก่าเลยชุดเป็นชุดมิสเตอร์เดนนะครับ แล้วคนดูครบ 250,000 คนนะครับ เราก็จะได้ skin ปืน MP40 ถาวรเลยนะครับ อันนี้น่าจะเพิ่มอัตราการลั่นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เวลา การเข้าไปดูก็จะเป็นเวลา 11 โมงนาฬิกา11 นาฬิกา ของวันที่ 27 วันเสาร์วันที่ 27 นะครับ ของเดือนนี้เลยครับ วันที่ 27 นี้เลยนะครับ เวลา 11 นาฬิกาก็อย่าลืมเข้าไปดูกันให้เยอะๆนะครับ จะได้รับ skin ปืนท่าเต้นแล้วก็ skin ชุดถาวรเลยนะครับ ตัวส่วนอันต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม ร่วมสนุกในช่วงพักเบรกนะครับของการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าสู่ห้องของ GM นะครับ GM ก็จะสร้างห้องให้เราเข้าไปนะครับ ให้เราเข้าไปถ้าใครเข้าเป็นคนแรกนะครับ ก็จะได้ปืนถาวรเลยนะครับ ก็จะเป็นปืนสกา MP40 อะไรประมาณนี้แหละครับ ถ้าใคร เข้าเป็นอันดับ 2 ถึง 5 นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ ถ้าใครเข้าเป็นอันดับ 5 ถึงอันดับ 10 น่าจะได้เป็นของกล่อง skin ปืน แต่อาจจะไม่ rare เท่ากับเหนือเท่ากับ ช่วง คนที่เข้ามาก่อนนะครับ อันดับ 2 ถึงอันดับ 5 นะครับ ต่อไปก็อันดับ 10 ถึงอันดับ สุดท้ายเลยนะครับ ก็จะได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนั่นแหละ แต่ว่าก็จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนระดับแบบระดับต่ำลงมาก็ไม่ได้ระดับโหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับของกิจกรรมของวันที่ 27 นะครับ ถ้า ถ้าใครอยากได้ของดีๆ อยากได้ของเยอะๆ อยากได้ชุด อยากได้ skin ปืนก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ก็แบบ วันที่27อ่ะวัน11โมงอ่ะถึง6โมงเย็นอ่ะก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ว่างก็เข้าไปดูทีหลังก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อยู่ในเวลาที่เขากำหนดนะ11โมงถึง6โมงเย็นนะ ถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับคลิปนี้เราก็น่าจะมี แค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะก็แค่มาบอกเฉยๆว่าใครอยากได้ skin ปืนดีๆ หรืออยากได้ เสื้อชุดอะไรก็ให้เข้าไปเล่นตามที่ GM เขาบอกไว้นะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค งั้นเราไป ดูเลย ไปดู เขาชื่อว่าอะไรนะ เอาชื่อย่อของช่องเขาก็ได้นะ เป็นBNL นะครับ โอเค เราไปดูเขาเล่นกันเลยนะครับ ว่าเขาจะเล่นโหดขนาดไหนนะครับ โอเค ไปดูกันเลย